สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง adam story ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามแล้ว ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับก่อนอื่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา โดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อไม้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมการสปอยกันได้เลย การเผชิญหน้ากับอุปกรณ์วิญญาณฮัวยูหาวดูตื่นเต้นน่าสนใจใครบอกว่าวิศวกรวิญญาณสามารถต่อสู้ได้ฉันคิดว่าการต่อสู้ โดยใช้เครื่องมือวิญญาณของตัวเองเป็นความคิดที่ดี หมายเลข เก้าสิบหก หัวเราะและพูดว่าฉันคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีอืมนั่นก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน เออดูเหมือนว่าเราจะคิดเหมือนกันฉันเห็นกลุ่มก่อนหน้านี้แล้ว คราวนี้เราจะได้เจอกันใหม่ ไม่เป็นไรฉันจะไปฮัวอยู่ฮาวเออยิ้มยาวหูเป็นอย่างนั้นหรือเราจะได้เห็นกันหมู่เก้าสิบหกยิ้ม และยืนขึ้นก่อนนอนจะเดินกลับไปที่ที่นั่งเดิมของเขามีแววดูถูกบนใบหน้าของเขาเขาเชื่อว่าเขาได้รับข้อมูลทั้งหมดที่ต้องการจากชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนรถมาแล้วฮัวอยู่หาวเม้มปากและไม่มองพวกเขาทั้งสองด้วยซ้ำทดสอบใบหน้าของคุณหรือคุณสามารถทดสอบได้ตามที่คุณต้องการ แต่พวกคุณทุกคนผู้มีเกียรติการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นแล้ว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขา ทั้งทหารที่ เก้าสิบหก และ เก้าสิบแปด ลุกขึ้น พร้อมกันพวกเขาไม่ได้หลีกทางให้กันแต่รีบเดินออกจากห้องรอพร้อมกันฮัวยูหาพูดเสียงดังและเผยว่าเขาไม่พอใจกับการมาถึงของทหารคนสุดท้าย สายตาที่ดุร้ายฉายแวบผ่านดวงตาของหมายเลข เก้าสิบแปด โอ้เขากำลังจะเคลื่อนไหวแต่ถูกหมายเลข เก้าสิบหก หยุดไว้เขาจึงลากเขาเข้าไปในห้องโถงห้องโถงยังว่างเปล่าวันนี้เวทีทรงกลมสามารถรองรับผู้เข้าแข่งขันได้ทั้งหมด มีโต๊ะ สี่สิบแปด โต๊ะบนเวทีเรียงเป็นวงกลมฮวายูหามองไป รอบๆและตรวจสอบสถานที่ทั้งหมดด้วยตาของเขาเขารู้สึกได้ว่าพื้นที่เต็มแล้ว ในบริเวณกลางห้องโถงก็แออัดเช่นกัน มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในห้องโถงมีการเพิ่มแพลตฟอร์มอีกอันแพลตฟอร์มนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสูงจากพื้นประมาณ ห้า เมตรมีความยาว ห้าสิบ เมตร และเกือบจะทอดยาวจากด้านหนึ่งของห้องโถงไปยังอีกด้านหนึ่งอย่างไรก็ตามแพลตฟอร์มทั้งหมดนั้นกว้างเพียงห้าเมตรดูเหมือนว่าแพลตฟอร์มทั้งหมด จะทำจากโลหะและแขวนลอยในอากาศโดยใช้สายเคเบิลวิศวกรจะต่อสู้บนแพลตฟอร์มนี้หรือไม่แพลตฟอร์มที่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนั้นชัดเจนว่ามีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูหลบหนีในระหว่างนี้ผู้ที่มาถึงเวทีจะนึกถึงแพลตฟอร์มนี้เมื่อพวกเขาสอน หางเครื่องมือทางจิตวิญญาณของพวกเขาในไม่ช้าโฮยูฮาวและฮีซีเอไอก็ถูกเจ้าหน้าที่พาขึ้นเวทีในขณะที่วงอีออร์และแนนยังคงอยู่ในมุมหนึ่งในเวลานี้โฮยูฮาวและฮีซีเอไม่ได้ถูกเรียกออกมาหากันมีโต๊ะสองแถวหันหน้าเข้าหากันวิศวกรทั้งหมด นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะอย่างไรก็ตามพันธมิตรด้านมืดไม่ได้อธิบายว่าพวกเขาได้ดึงลูกเต๋าในการแข่งขันครั้งนี้ได้อย่างไรนี่คือการแข่งขันบนโลก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรคู่ต่อสู้ของฮอยูเป็นชายหนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาดูน่าเกลียดมากมีหน้าผากเล็กตาเล็ก และผมยุ่งยุ่งที่เป็นสีเหลืองเล็กน้อยมีจุดหัวล้านอยู่ตรงกลางศีรษะและใช้ยาจำนวนมากเพื่อตกแต่งรูปลักษณ์ของเขาอย่างไรก็ตามสายตาของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาไม่ได้มองไปที่โฮวายูเอโอแต่กลับจ้องมองไปที่